รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มาไฟแดงแล้วเร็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 วก่อนแม่งจะไฟเขียว เตรียมตัวเลยนะเตรียมตัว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  เตรียมตัว มีสติไปไป
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOSS STYLE CHANNEL วันนี้ก็คลิปดราม่าอีกแล้วแม่งดราม่าทุกสัปดาห์เลยกู หาเรื่องเสือกสงสัยเก่งนะ วันนี้เราก็จะมี เออเนี่ยผมจำชื่อรุ่นเฮียนี่แม่งค่อยไม่ค่อยได้อะไรว่า จี พี เอ็กซ์ สองร้อย อาร์ หรือว่าเออเรียก Demon สองร้อย อาร์ แล้วกันอะ กับ อาร์ สิบห้า คือมีความสงสัยว่า ไอตัว สองร้อย ซีซีเนี่ยกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ย มันจะกินกันได้ไหมเพราะว่าแรงม้าเนี่ยผมไปเช็คมาแล้วแรงม้าตัวเนี้ยสิบเจ็ด อันเนี้ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่วะแต่แม่งพอๆกันรู้จัก สิบห้า สิบหกตัวใช่ป่ะ อ่าอันนี้สิบเจ็ดกับสิบหกแต่ปีใหม่รู้สึกว่ามันจะเพิ่มแรงม้ามาเนี่ยใช่ป่ะ
สิบเก้าตัวถ้าปีใหม่
สิบเก้าตัวปีใหม่สิบ อาร์ สิบห้า เออเดี๋ยวเราค่อยไปถามกับเจ้าของดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอหน้าเจ้าของ อาร์ สิบห้า ก่อนเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเปาครับ
ชื่อเปา
ครับผม
อ่ะพี่ถามก่อนอันนี้เดิมๆนะ
อ่ามีกล่องเพิ่มอ่าไฟคอยนิดนึง
อ๋อกล่องเพิ่มไฟที่ต่อกับ
ครับ คอย
แบตบวกลบปะ
ไม่ครับต่อกับคอยเลย
ต่อคอยแล้วไปต่อไหนต่อ
คอย มันจะผ่านหัวเทียนนะครับต่อคอยเพื่อแบบว่ามันรับไฟจากอ่าชุดจานไฟแล้วผ่านตัวกล่องแล้วค่อยผ่านไปที่คอยอีกที
อ่ะ
มันเลยเพิ่มไฟนิดหน่อย
โอเค ทำทำมันนั้นมาก็ท่อ
อ่าใช่ครับ
อ่าท่อ เดิมๆคันนี้กี่ม้านะครับ
น่าจะสิบห้าสิบหกตัวเองครับน่าจะ
สิบห้าสิบหกตัวแต่คันนู้นที่ศึกษามาพี่ดูเลย
อ่า
สิบเจ็ดตัวก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ ไอ้นี่มันสองร้อยซีซีกับอันนี้ อาร์ สิบห้า มันจะสู้กันได้ไหม
ครับผม
ก็เลยมีความสงสัยว่าเอ้ยมันพอกินกันได้ไหมก็เลยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกัน
ครับ
เออ โอเคเรื่องเราผ่านต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าเจ้าของคันนั้นมั่ง
โอเค
สวัสดีจ้าเจ๊
สวัสดีค่ะ
เราเราแนะนำกันไปแล้วอ่ะแนะนำอีกรอบชื่ออะไรพี่
ชื่อพี่แนทค่ะ
ชื่อพี่เนท
ใช่
โอเคพี่ พี่จะเป็นคนขับเหรอวะเนี่ย
บอ
ไม่ต้องขับหรอกเนาะผมขอยืมอย่างเดียวเอาวันนี้ผมยืมรถอย่างเดียวเดี๋ยวตัวขับตัวขับนี่
เนาะ โอเค
ตัวขับ น้องคนนี้ขับ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิปที่แล้ว เดี๋ยวเขาจะอาสามาขับให้
โอ
ผมยืมรถหน่อยนะพี่
โอเคค่ะ โอเคได้
พี่มีปัญหาไหมพี่
บอไม่มีค่ะ
แล้วจะมีใครมีปัญหาไหมเนี่ย ไม่มีหรอกเนาะเจ้าของ
จะเดือดร้อนแทนพี่เลย
อ๋อโอเคโอเค
จะเดือดร้อนแทนพี่เลย
อ่า พี่เต็มใจนะพี่
ค่ะ
ได้ ผมอยากรู้ว่ามันจะสู้กันได้หรือเปล่า พี่ก็คงไม่รู้สเปคข้อมูลอะไรหรอกมั้ง
ไม่
เนาะ พี่มีหน้าที่
พี่ใสๆขับรถอย่างเดียว
อ๋อ ขับรถอย่างเดียวได้เลยพี่ ยังไงขอบคุณมากนะพี่ที่ที่เอารถมาให้วันนี้
ค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงแล้วก็ไปชมกันหน้างานเลยแล้วกัน หน้างานแบบเดิม ชิงไฟแบบเดิม พอชิงไฟเสร็จขากลับค่อยบีบแตรจ้ะ บ๊ายบาย เจอกัน โอ้โห มาก็ช้า ยังอยากจะไปแข่งกับเขาอะ
โอ้
ไหนไหน
จะอยาก
อ่ะไหนไหนก็นั่นมาแล้ว เดี๋ยวคันนี้จะไปลองด้วย แต่คันนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้อีกทีหนึ่งเป็นขั้นเวลา เดี๋ยวผมตัดคลิปไปรีวิวคันนี้ให้อีกแป๊บหนึ่งพอดีน้องเขาเพิ่งมาไงพอมาแล้วก็ทำมาแล้วก็อยากจะลองปะมันก็น่าน่าน่ารู้เหมือนกันเราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะพอสู้ได้ไหม เอ็ม ที หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะมันตระกูลหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหมดเลยแรงม้าคันนี้ถึงเป็นสองร้อยซีซีก็จริงแต่แรงม้ามันสิบเจ็ดอ่ะมันต่างกันอยู่แค่สองตัวสองตัวหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราไปลองดูเดี๋ยวเรารีวิวรีวิวคันนี้ก่อนคันนี้ก็เต็มแต่ก็รีวิวไปแล้วล่ะแต่เดี๋ยวจะพูดให้คนที่ยังไม่ได้ดูได้ดูอีกทีอ่ะไปะพร้อมรีวิวให้รีวิวยังจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะรอรอเดี๋ยวผมตัดให้เลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เคยรีวิวไปแล้วล่ะอะชื่ออะไรเผื่อคนยังไม่ได้ดู
อาร์มเซอร์วิสครับ
อาร์มเซอร์วิสคลิปนั้นรีวิวน้องคันนี้ไปแม่งคนดูเก้าร้อยเอง <laughs> อีกนิดเดียวจะพันแล้วขอพันเถอะมารอบนี้โอ้โหมาช้าไม่งั้นพี่ไปกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย ผม
อ่ะเอาคร่าวๆทำอะไรไปมั่งก็เต็มระบบอ่ะ
ยังยังไม่เต็มหรอก
อ่ะมีอะไรมั่งอ่ะ
โอ้ย
เผื่อลืมพูดใหม่
จากตอนนั้นน่ะผมกลับมาใส่ฝาเดิม
อ่ะจากต้นนะ อ่ะใส่ฝาเดิมแล้วไงต่อ
ก็คือเครื่องอ่ะเป็น standard
เครื่อง standard
ใช่ แล้วก็มาทำจุกจิกภายนอกเอาพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
พอหวดได้อยู่ป่ะ
พอได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
แรงมาเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้พี่ผมไม่ได้ขึ้น dyno เดิมๆไม่รู้ผมขึ้นตอนนั้นผมได้สิบเจ็ดแต่เดิมๆเขาตีมาสิบสี่
เดิมๆอ่ะ อ๋อเดิมๆตีมาสิบสี่ก็
ใช่แต่รถผมได้แต่รถผมได้สิบเจ็ดทั้งๆที่ไม่มีกล่องไม่ไม่มีอะไรนอกจาก
พอๆกับอาร์สิบห้า เอ้ยเท่ากับเดมอนเลยเนี่ยเดมอนเดิมๆสิบเจ็ด
หัวเทียน เหรอ
เฮ้ยน่าสูสีว่ะเฮ้ยอยากรู้แล้วว่ะ
เฮ้ยแต่เขาสปอร์ตอ่ะ
เออแต่
ผมสู้ไม่ได้ถ้าเขาสปอร์ตอ่ะ
เออไม่เป็นไรแต่มันสเปคมันใกล้เคียงอะมันน่าลอง
ถ้าถ้าแพ้ก็ถ้าแพ้ก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าชนะก็งงเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรเราลอง ชนะก็งงก็ดีใจไงก็เราก็ทำถือว่าเราทำมาเราก็โอเคอะประสบความสำเร็จ พี่ว่ามันก็โอเคอะ
ใช่พี่
แล้วนี่เราไม่ได้แบบไปแข่งเอาถ้วยเอาอะไรเราอยากรู้
ใช่เราเราแค่อยากรู้ว่าเออสเปคร้อยห้าสิบค่ายสเปคคนไทย
เอออยากรู้ เออ
กับค่ายญี่ปุ่นไม่ไม่ได้ไม่ได้แข่งขันแต่ว่าก็คือแค่อยากรู้ในในวงกันเองในกลุ่มของเราเอง
ใช่อยากรู้ธรรมดา เอออยากรู้กันเองว่าเออมันพอไปได้มันไม่ใช่แบบว่าไปดูถูกว่า
ใช่ ใช่เวลาเรามีทริปอะไรเงี้ยเออเราจะได้รู้ว่าอ่ะความเร็วยืนพื้น
เออ ใช่
สำหรับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะแล้วเราก็มาเฉลี่ยกันว่าจะวิ่งเท่าไหร่ดีที่มันไม่เหนื่อย
แม่ง ตัดบทดราม่าได้ดีมากน้อง
สุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดทำกันบ้านมาดีอ่าเออแม่งด่าอยู่แล้วล่ะ
เออเดี๋ยวแม่งด่านี่เหี้ย
ก็คือเราอยากรู้ธรรมดาเราไม่ได้ไปขิงกันสมมติเราวัดอะไรเสร็จเราก็รักกันเหมือนเดิมไม่ได้ไปแบบเฮ้ยเฮียกูทำมาเฮ้ยกูรวยเว้ยกูมีตังกูอะไรไม่ใช่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ ก็เราขี่บนถนนเส้นเดียวกันนะพี่
ใช่รู้จะเราก็เจอหน้ากันทุกวันน่ะเราจะไปเกลียดกันทำไมวะ
เออ ใช่ครับ ใช่
โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยเออเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อนว่า
เดี๋ยวลองดู
ถ้าออกไปเจอไฟไฟเขียว
ก็รอไฟแดง
รอไฟแดง
ครับ
แล้วก็มีสติตลอดนะเพราะไฟเขียวเฮียนี่แม่งงง
งงมากพี่
แป๊บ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 แม่งไฟเขียวต้องออกให้ทันแล้วถ้าสมมุติว่าออกไปแล้ว เราออกพลาดเราเหม่อลอยเสียจังหวะเดี๋ยวไม่เป็นไรกลับมาเดี๋ยวพี่บีบแต่ปล่อยตัวให้อีกทีหนึ่ง
ได้พี่
โอเคปะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย
โอเคครับผม ไปเจอกัน
มาไฟแดงแล้วเร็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 วก่อนแม่งจะไฟเขียว เตรียมตัวเลยนะเตรียมตัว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  เตรียมตัว มีสติไปไป โอ้โห ไอ้โหเดมอนอะไรวะเดมอนเฮ้ยเฮ้ยเดมอนช้าไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เอ็ม ที เฮีย ไอ้เฮีย เอ็ม ที เอ็ม ที แดกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์แม่งเฮ้ยไอ้เฮียกูทึ่งกูทึ่งเฮ้ย ห่วยเอ้ยรถแม่งแรงเว้ยเฮ้ยแซง อาร์ สิบห้าเฉยเลยเฮีย เฮ้ยกูตกใจ เฮ้ยเป็นไปได้ต้องเป็นไปแล้ว เอ็ม ที แต่งเต็มแซง อาร์ สิบห้า โอ้แซงเดมอนด้วยเดมอนนั่งหายเลยฮ่า โอ้ยเดมอนเฮ้ย อาร์ สิบห้าเริ่มดูด อาร์ สิบห้าเริ่มดูดรอบไฟ อาร์ สิบห้าดูดรอบไฟดูดรอบไฟดูดรอบไฟ อาร์ สิบห้าแซงแล้ว อาร์ สิบห้าแซงแซงโอ้ยโอ้ยแม่งแดกรอบไฟ อาร์ สิบห้าแดกรอบไฟโอ้โห เอ็ม ทีแม่งก็สุดยอด อาร์ สิบห้าก็สุดยอด โอ้ยเฮียแม่งสูสีเฮ้ยกลับมาแดกกันไหมกลับมาแดกไหมเอ็ม ทีกลับมาแดกหรือเปล่าเอ็ม ทีกลับมาแดกหรือเปล่า เอ็ม ที เอ็ม ที เอ็ม ทีโอ้โห ไอ้เหี้ยคอกูพัง คอกูแตกคอกูพัง โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันสุดจริงสูสีโอ้ยเจ็บคอเว้ยกูเจ็บคอ อ่า โอ้สุดยอดสุดยอด เดมอนหายโอ้ยเดมอนหายไปเลยหายออกจากวงโคจรเย็ดแม่ โอ้โห สุดจริงๆมันมันมากโอ้พรุ่งนี้กูเตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลเลยคอแตก โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ยังไง เอ็ม ที อาร์ สิบห้า เอ็ม ที สุดจริงๆยอมยอมโอ้โหยอม โอ้โหเหี้ยมากดูดติดเลยว่ะสุดจริงๆโอเคพอพอ พอ พอ กูเนี่ยควรพอไอ้เหี้ยเจ็บคอโอ้ยคอแทบแตก เหี้ยสุดจริงๆ โอ้โหผิดคาดเลยตอนแรก ใจผมนี่เชียร์เดมอนเลย สองร้อย อาร์ ไอ้เหี้ยมาถึงแซงหายเลยเหมือนกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้โหทำไปทำมา เอ็ม ที แต่งเต็มนี่มั่ง วิ่งแซง อาร์ สิบห้า เฉยเลยเย็ดแค่ แต่รอบปลาย อาร์ สิบห้า กลับมาแซงคืนโอ้โหแม่งกินกันไม่ขาด โอ้โห ยอมยอม สุดจริงๆแม่งพลิกเลยรอบเนี้ยคู่นี้แม่งพลิกจริง พลิกเลย พลิกแบบ ไม่น่าเชื่อ ในความคิดตอนแรกนะผมว่าเดมอนแม่ง กินแน่นอน ทำไปทำมาเดมอนแม่งที่โหล่เลยฮะ แล้วก็คิดว่า อาร์ สิบห้า ยังไงก็เป็นมวยได้เปรียบโดน เอ็ม ที แดกรอบต้นเฉยเลยแดกไปไกลด้วยนะ แล้วก็โอ้โหไกลมากนะก็ อาร์ สิบห้า จะสวนกลับเนี่ยแล้วพอสวนได้ก็สวนยาวเลยแล้วก็มีช่วงจังหวะวิ่งเท่ากันโอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆ โอ้ยมันว่ะคู่นี้มันจริง โอ้เซตนี้มันมากเลยกูพากเองกูยังมันอ่ะเจ็บคอด้วยเจ็บชิบหาย โอ้ยมาเดี๋ยวเราไปชมตอนขากลับ รอบนี้ขากลับแก้ตัวกันใหม่ เดี๋ยวพี่บีบแตรสามที ออกกันเลย โอ้โห เอ็ม ที แซงเว้ย โอ้ยเดมอนเดมอนที่โหล เดมอนที่โหลโอ้ยเดมอน โอ้ยเดมอนเริ่มฉีกหายเริ่มหายเริ่มหายดู อาร์ สิบห้า เอ็ม ที ต้นนั่งจี๊ดมากอ่ะ อาร์ สิบห้า ก็พยายามตีขึ้นโอ้แต่ เอ็ม ที ก็พยายามหมอบหนีโอ้ยโอ้ยเริ่มไม่เข้าโอ้ยโอ้ย อาร์ สิบห้า แซงรอบปลายว่ะแต่ว่าต้น เอ็ม ที นั่งแดกแดกไกลอยู่เอาแล้วครับ เอ็ม ที เอ็ม ที ดูตูด เอ็ม ที ดูตูด โอ้ รอบนี้กินไก่ โอ้ อาร์ สิบห้า เอาเรื่องโอ้รอบนี้หายไกลเลยโอ้แต่รอบนี้ห่างว่ะทำไมรอบแรกมันสูสีวะ โอ้ยรอบนี้ห่างกันเกิน โอ้ โอเค ขาดลอยแล้วรอบนี้ บอกเลยว่าสุด สุดในรุ่นน่ะ มันตื่นเต้นมากอ่ะโอ้มั่งดุนอย่างเรือหางยาวเฮ้ยเออมันมันจริงว่ะคือมันมากเลยนะผมรู้สึกว่ามั่งคู่นี้มันมันเซตนี้ดีกว่าเพราะมันมันเรียกคู่ไม่ได้มันมีสามคนโอ้เซตนี้แม่งมันจากที่เราคิดว่ามันจะสู้ สู้ไม่ได้ แม่งกลับมาชนะเฉือนแหลกกันได้เฉยเลยโอ้โหสุดจริงๆเลย เฮีย มันว่ะ
ตัดตัดผมผมผมตัดรอบมันไว้ ยับเลยพี่
เออยับเลย สู้ไม่ได้เลยครับรถไทย รถไทยไม่ไหวเลยรถไทย จะมีใครด่ากูอีกบ้างวะเนี่ย สองร้อยซีซี แต่วิ่งสู้ไม่ได้เลย แต่ผมดูใน spec sheet มันเอ่อสิบเจ็ดแรงม้า torque ก็สิบเจ็ดนะมันเหนือกว่า อาร์ สิบห้า รุ่นเก่าอีกนะ แต่ก็สู้ไม่ได้โอ้โห โอ้มันมากเลยคู่นี้มันจริงๆ โอ้เซตนี้มันมันโอ้ผ้าคนผ้าก็มัน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ BOSS STYLE Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวต้องไปหาลูกอมมาอมไอ้เหี้ยแสบคอ